สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องเอื้องสตอรี่ครับพี่น้องเมื่อนี้เราจะมาปิดงานทุ่งค่ะ มื้อนี้เป็น งานทุ่งงานประจำปีมื้อสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้อง อืม ดูสิ ของกิน น่าทานมาก
โชคดีที่เราอิ่มมาแล้ว
<laughs> เข้าไปทั้งคุณเนาะ
ซื้อก็ไปโลกบ่รู้จัก
หอมบ่หอมบ่ หอมบ่ ดูดูน่าทานมากตรงนี้ อืมคืออะไรลูกชิ้น อะไรอ่ะ ฮะอีหยังอ่ะ
หอยเชอรี่หนึ่ง
อ๋อ
เสียบไม้
ดูน้ำจิ้ม น่าทานมาก เฮ็ดบ่ทันเลยแบบนี้ <laughs> ขายดีมาก กะทิสด ตั้งหุ่นกันนะคะอืม ไป อุ้ยหอม <laughs> ละละ <laughs> หอมอ่ะ หอมค่ะ อันเลย หอมหอมจัง โอ้ยหอม สรุปแล้วอิ่มหรือยัง น่าทานมาก มีขนมด้วยเลยอ่ะขนมบ้าบิน โอ้ยหอม หอม หอมไปหมด
พวกพี่อ้อยเขาจะอยู่ทางใดคะ
น่าทานนะ
กินแล้วเมื่อคืนก็กิน
อืม
เครื่องโลอิ่ม ร้านนี้ทุกคนวนอยู่
ตอนหน้าเรามาขายนะ
สามคนเท่านั้นมาขาย
อ่าแม่นโอเค
อิ่มอิ่มอิ่ม
น่าทานนะ โอ้โห ดูดิน่าทานมาก
น่าทานแต่ไม่อยากเลย มันอิ่มมาก ดีแล้วที่เขาบ่ปล่อยให้เจ้าของหิว เพราะฉะนั้นเขาจะ
ลาล่าลาล่า
เงินคุม
โอ้โห
ไว้ทอง
เอายืนดู
ยืนอะไร
ยืนดู
ยืน
ยืนดู
ทำท่าเหมือนจะอยาก
เออ
อิ่มแล้วไงคะ
เออ ไป ไปทางไหนละเฮา
ย่าง
นั่นน่าจะ
มาไปทางไหน
<laughs> ย่างหลงทางอยู่สองคนบ่
เออ
ทางนู้นมันจะเป็นเสื้อผ้า โอ้โหดูดิ โอ้
อันหัว
<laughs> ของหมักไหมของหมัก
ให้ชีวิตได้แรงใจ ให้
อ้าวสวัสดีค่ะ
ดวงใจ ลุกสู่ความหวังขอบคุณกลาง
เนี่ยอันเอาเอาเอาให้เขาก่อน
จาก ขอบคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปตรงไหนก่อน อันนี้โซนขนมเลยนะ
อ๋อไป
อันนี้ก่อนนะ ดาราดู
มี
ดาราดูดิ